สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity นะครับ วันนี้นะครับโอ๊ตก็ตั้งใจมาทำกรวยอีกรอบหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่านะครับคลิปก่อนหน้านั้นหรือว่าไลฟ์สดก่อนหน้านั้นนะครับโอ๊ตทำไปแล้วนะครับ แล้วก็พอตื่นเช้ามาสังเกตได้ว่าเห็นได้ชัดเลยว่าใบตองมันเหี่ยวมากแล้วนะครับโอ๊ตก็เลยตั้งใจที่จะทำใหม่นะคะเป็นกรวย ที่อาจจะง่ายขึ้นและ FC สามารถนำไปทำเองได้นะครับ ซึ่งการทำคลิปรอบนี้นะครับโอจะ ทำให้ ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็จัด นะครับดอกไม้ที่นำไปถวายวัดก็จะเป็นสไตล์ ทันสมัยขึ้นแล้วก็ อาจจะง่ายขึ้นนะคะ เพราะว่ารอบก่อนนะครับ ตรงที่กลีบสี่มุมนั้นโอ๊ตทำเป็นปีกผีเสื้อนะครับ ที่โอ๊ตประยุกต์ขึ้นมาเองนะครับ แต่ว่า ตอนนี้นะครับโอ๊ต จะ นำดอกไม้ทันสมัยของรุ่นใหม่นะคะ เพราะว่า ถ้ากรวยของชาวล้านนาจริงๆจะเป็นดอกไม้โบราณนะครับ ใส่เป็นดอกส้มปล่อยนะครับ ดอก คำปูจู้ดอก บานไม่รู้รวยนะครับ ดอกคำปูจู้ก็คือดอกดาวเรืองนะครับ แล้วก็ดอกเอื้องต่างๆนะครับ แต่วันนี้นะครับโอจะ ปรับประยุกต์ให้ใหม่ขึ้นแล้วด้วยความรวดเร็วนะครับ อาจจะทำเป็นกรวยธรรมดา ซึ่งวันนี้นะครับ โอ๊ตตั้งใจทำเกล้ากรวยนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นการทำใหม่นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ การทำคลิปนี้ เพราะว่าวันก่อนโอ๊ตใส่ข้าวสารนะครับ แต่ว่า อยากใส่เป็นข้าวตอกมากกว่านะครับโอ๊ตก็เลยได้เตรียมข้าวตอกมาใหม่นะครับ วิธีการทำก็ง่ายๆนะครับ ง่ายกว่าเดิมนะครับ ง่ายขึ้นกว่าเดิม แต่ว่า ถ้าเวลาเหลือนะครับ โอ๊ตอาจจะทำเป็นกลีบเป็นปีกผีเสื้อ ย้อนหลังนะครับ แต่ว่าถ้าใครสนใจที่จะทำแบบปีกผีเสื้อก็ดูไลฟ์สดหรือว่าคลิปก่อนหน้านั้นนะครับ แต่ว่าคลิปนี้โอ๊ตจะทำแบบง่ายๆให้เห็นนะครับ แล้วก็จะตกแต่งให้ สวยงามนะครับ แบบทันสมัยนะครับโมเดิร์นขึ้นนะครับ ซึ่งวัสดุที่เตรียมนะครับ ก็จะมีใบตองนะครับ ถ้าบ้านใครปลูกใบตองนะครับ ก็สามารถเตรียมใบตอง ใหม่ๆได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าจะให้พับง่ายก็ ผึ่งไว้ตากไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับ ให้มันอ่อนนุ่มแล้วก็สามารถพับได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ วันนี้เราได้เตรียมข้าวตอกด้วยนะครับ แล้วก็จะมี แม็กมีแม็กนะครับ แม็ก อดใช้2อันนะครับ แล้วก็ ตัว ไส้แม็กด้วย แล้วก็กรรไกรนะครับ แล้วก็มี เทียนไขนะครับสำหรับปักไว้ที่สวยนะหรือว่ากลวยนะครับ แล้วก็ธูปนะครับ ประมาณนี้และโอ๊ตก็ได้เตรียมฟ็อกซ์ นี่ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ สำหรับดอกไม้ของวันนี้นะครับโอ๊ตใช้เป็นดอกกุหลาบนะครับสวยงามมากเลยนะครับเป็นกุหลาบสีชมพูและก็สีโอรสนะครับซึ่งวันนี้ตลาดนะครับโอ๊ตไม่ได้ทำคลิปไว้ตลาดดอกไม้ที่โอ๊ตไปมีดอกกุหลาบหลากสีมากเลยนะครับมากๆจริงๆเพราะว่าวันนี้ไปซื้อตอนกลางวันจะมีให้เลือกมากกว่าตอนกลางคืนนะครับซึ่งร้านตอนกลางคืนก็จะปิดแล้วแล้วก็จะมีแต่ดอกไม้สดที่มาจาก อำเภอแม่ริมมาขายข้างทางนะครับ ที่รถกระบะ นะครับเปิดท้ายที่รถกระบะส่วน มันจะมีแบบหลายๆแบบนะครับ1กรัม1มัดนี้นะครับมันจะมัดละ60 80และ100บาทนะครับซึ่งก็เป็นแต่ละเกรดนะครับ และอันที่มีตัวห่อหุ้มนั้นก็จะแพงกว่านะครับแล้วมีปริมาณดอกน้อยกว่า แล้ว ทางร้านนะครับก็จะจัดแบบว่ามีหลากสีสีแดงสีเหลืองสีต่างๆด้วยนะครับเป็นสีล้วนสีรวมนะครับ มีสีขาว มีสีแดง เข้มมีสีชมพูบานเย็นมีสีชมพูมีหลากหลายสีเลยนะครับแต่โอ๊ตเลือกที่จะใช้สองสีนี้เป็นทูโทนนะครับโอรสและชมพูนะครับแล้วก็ตามด้วยดอกสีขาวนี้นะครับ จริงๆอยากได้ดอกสีขาวเล็กๆที่ จัดแบบเหมือนเอาไว้เกล้าผมได้นะครับแต่ว่าโอ๊ตจำชื่อไม่ได้ครับ ตัวนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวโอ๊ตจะทำเป็น ฉีกใบตองไว้ก่อนนะครับ ก็โอ๊ตจะเตรียมทำเป็นกรวยไว้ก่อน9อันนะครับแล้วก็ฉีกในปริมาณที่ ความขนาดนะครับปริมาณ9ชิ้นนะครับ แล้วก็ ทำปริมาณขนาดเท่าๆกันนะครับ ก็จะกะเอานะครับ การทำบางครั้งก็ต้องกะคาดคะเนเอานะครับ อันนี้ก็จะเป็นตองใบตองที่ ซื้อไว้ตั้งแต่กลางวันแล้วนะคะมันก็จะมีความอ่อนนิดนึงนะครับวิธีก็ง่ายๆนะคะวันนั้นไลฟ์สดมีบางท่านนะคะบอกว่าทำไม่เป็นนะครับก็ กะนะครับ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราฉีกใบตองกว้าง มันก็จะได้เป็นกรวยที่ยาวขึ้นนะครับ แล้วก็ขนาดจะใหญ่ใหญ่ได้นะครับ แต่ถ้าเราฉีกใบตองเล็กหรือว่าความกว้างของใบตองมันแคบนะครับ มันก็จะไม่สามารถทำยาวๆได้นะครับ ตอนนี้โอก็จะทำในขนาดนี้นะครับ9 กลวย 9 อันด้วยกันนะครับ ซึ่งก็จะแม็กนะครับ ใช้แม็กทันสมัยนะครับ แต่โบราณในสมัยก่อนโอ๊ตเห็น ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ ใช้ตอกนะครับ ไม้ไผ่นะครับ บางๆ กลัดเอานะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้กลวยไปวัดได้1อันนะครับ ถ้าเราไม่ทำเป็นปีกผีเสื้อเหมือนเมื่อวาน ถ้าทำแค่นี้นะคะ มันอาจจะดู สำหรับโอ๊ตนะคะ มันก็จะดู ไม่มีอะไรนะครับ เหมือนโล่งๆ แต่เมื่อวานจะมีสีมุมเป็น กลีบผีเสื้อนะครับ ทีนี้นะครับ การตกแต่งของโอ๊ตนะครับ ขั้นตอนก็ โอ๊ตจะเอาดอกกุหลาบนี้นะครับ แกะออกก่อนนะครับ แล้วก็ตัดก้านให้สั้นที่พอจะเอาใส่ ไป ได้นะครับ ใส่ไปในนี้ได้ แล้วก็อาจจะต้องห่อไว้ประมาณนี้ก่อน แล้วก็ตัดเฉพาะดอกที่ใช้นะครับ ทำเป็นตัวอย่าง1อันก่อนนะครับ2สีนะครับ2ดอก ประมาณนี้เนาะ จะได้มีทูโทนนะครับ ประมาณกะเอานะครับ ประมาณนี้เนาะ ซึ่งคนล้านนานะครับ ก็จะ นี่นะครับ คนล้านนาก็จะ ใส่ข้าวตอกนะครับ ลงไปในกรวยก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็โอ๊ตก็จะ ใช้ใบไม้นะครับ เพื่อที่จะ ทำให้มันดู มีอะไรขึ้นมานะครับ ใส่ใบไม้ นะครับโอ๊ตก็ไม่เคยเห็นแบบนี้ที่ไหนนะครับ แต่ว่าอันนี้โอ๊ต create แล้วก็ ทำขึ้นมา ด้วยสไตล์ของตัวเองนะครับ แล้วก็ใส่ดอก ลงไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ซึ่งเราทำไว้ตอนกลางคืนนะครับ แล้วก็แซมด้วยดอกสีขาวนี้นะครับ ก็ ดอก นี่ราคาย่อมเยานะครับสีขาวที่เชียงใหม่มัดละ40 บาทเองนะครับ มัดละ40 บาทได้เยอะมากเลยทีเดียวนะครับ สวยไหมครับ ก็จะเป็น ส่วนมากแล้วจะไม่นิยมนะครับคนล้านนาจะไม่นิยมใช้ดอกกุหลาบไปวัดนะครับแต่โอ๊ตก็ปรับประยุกต์เอานะครับก็จัดช่อแบบนี้นะครับซึ่งโอ๊ตทำแบบนี้มา หลายปีแล้วนะครับก็ชอบดอกกุหลาบสีชมพูนะครับเพราะว่าโอ๊ตเกิดวันอังคารนะครับ แล้วก็เป็นถ้าในยุคอดีตนะครับ พระราชชายาเจ้าดารารัศมีนะครับ พระองค์เคย นะครับ ผสมพันธุ์นะครับดอกกุหลาบข้ามสายพันธุ์ระหว่างอังกฤษและฮ่องกงนะครับ เป็นดอกกุหลาบที่มีชื่อว่าดอกกุหลาบจุฬาลงกรณ์นะครับซึ่งดอกจะใหญ่มากนะครับเท่ากับหน้าเด็กอะครับ ประมาณนี้นะครับเราก็จะฉีดฟ็อกซี่ไว้นะครับแล้วก็ ตั้งไว้แบบนี้นะครับ นี่นะคะมันเหี่ยวนะครับ ตัวนี้เหี่ยวไปโอ๊ก็เลยโอเค เปลี่ยนเป็น อันใหม่นะครับ ก็จะได้เป็นแบบนี้แล้วก็ทำแบบนี้เรื่อยๆไปให้ครบ9อันนะครับ นี่นะครับก็จะทำแบบนี้เรื่อยๆนะครับจนครบ9อันนะครับแล้วก็เพราะว่าไม่ได้ไปทันทีนะครับต้องไปพรุ่งนี้ก็ต้องฉีดประพรมน้ำเอาไว้นะครับ แล้วก็พรุ่งนี้จะตื่นเช้าๆนะครับแล้วก็ ทำธุระอะไรให้เสร็จแล้วก็จะไปนะครับ ไหว้พระ9วัดนะครับ อาจจะไลฟ์สดนะครับหรือว่าทำเป็นคลิปนะครับ เพราะว่าโอ๊ตมีมือถือที่ทำ YouTube อยู่เครื่องเดียวนะครับก็ อาจจะ ทำเป็นคลิปนะครับ วัดละคลิปเนาะ แล้วก็ FC ก็มาลุ้นกันว่าโอ๊ตจะพาไปวัดไหนบ้างนะครับ จริงๆถ้าทำงานแล้วก็ฟังเพลงไปด้วยก็ จะมีความสุขดีนะคะทำให้เรา นิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ฟังเพลงไปด้วยนะครับแต่ว่าคลิปนี้นะครับของโอ๊ตตอนนี้โฆษณาของโอ๊ตไม่เข้านะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ อันนี้เดี๋ยวต้องแก้ไขอีกทีนึงนะครับ
ก็คือว่าเมืองเจียงใหม่ มีดอยสุเทพจะได้ เป็นที่กราบไหว้บูชา แดนเมืองไม้งามสมกำเป็นเล่าลือมา แดนดอกเอื้องงามตา ใต้ฟ้าเจียงใหม่นคร เมืองงามสมนามสมกำ
โอก็ตั้งใจนะครับที่จะไปวัดนะครับ ไหว้พระเก้าวัดก็เท่ากับว่า ทำบุญนะครับด้วยจิตใจย้อนหลังละกันนะครับ เพราะว่าวันเกิด นะครับก็ได้ไม่ได้ทำคลิปไว้นะครับ
เอื้องขมร ทั้งนครทุกคนใจดี มีงาน เฮาช่วยกันเจือจุน ว่างานบุญ หรืองานประเพณี เฮาคนเจียง บ่แลงน้ำใจไมตรี
เพลงเหนือก็จะมีมนต์ขลังนะครับแล้วก็เพราะมากนะครับ
ฮับด้วยน้ำใจ สมบูรณ์เพิ่มพูนให้นาชุ่มช่ำดินแดน
สำหรับ FC สายลุงพลนะครับก็วันนี้ก็เป็นวันฉลองวันเกิดป้าแตนเนาะแล้วก็จะมี งานกีฬาสีด้วยนะครับโอ๊ตก็แหวนไปหลายๆช่องนะครับ เห็นมีกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมที่สนุกสนานได้ แล้วก็ได้ลุ้นรางวัลไปด้วยนะครับ จริงๆนะครับถ้าทำแล้วก็ไปเลยก็ได้นะครับสมมติว่าทำตอนเช้าแล้วก็ ออกไปเลยก็จะดีกว่านะครับแต่ว่าโอ๊ตทำทิ้งไว้นะครับเพราะว่า ทำงานกลางคืนแล้วจะมีสมาธิมากกว่านะครับมันเงียบนะครับสงบ
มีงาน เฮาช่วยกัน
พอได้ละหลายอันเนี้ยนะครับก็จะสวยขึ้นนะครับถ้าอยู่รวมกัน เยอะๆนะครับ
ฟ้างามยามแสงดาราส่องเมืองฟากฟ้าเหนือดาเชียงใหม่ กาบกล่าวว่าวับระยับเด่นไกล สูงลอยเฉิดชันวิไล ทั่วในแคว้นแดนล้านนา แคว้นใด ไปหาราคี ดารารัศมีขวัญฤดีราชา ประทับใน หทัยแห่งองค์จุฬา เชิดชูศักดิ์ศรีลานาเลอล้ำค่าเทียมทัน งามสมคำกล่าวขานนำสถานใกล้ไกล
สมคำกล่าวขาน น้ำน้ำสถาน ใจ
โยงผูกไมตรีสัมพันธ์
โยงผูกดวงใจ สัมพันธ์ ส่งสรรสร้า
ส่งสรรสร้าง
ง
เจ้าพระงานเสกสรร
สร้างพรามเสกสรร
คนทั่วลาจดจำวัฒนธรรมบ้านเกิด
คนชั่วราโจดจำวัฒนธรรมบ้านเกิดเมืองนอน
ร้างนานถิ่นฐานเรียงพิง
กลับมาแอบพิง
น้ำพิงเหมือนก่อน กาบวิกล่าวว่าวับพิงพระนค
ค
ร
น
ทอดกายให้หายอาวรณ์ประทับนอนสวนเจ้า
โนทอสุ สวนเจ้าสบาย
สบาย งามสมคำกล่าวขานน้อมนำสถานใกล้ไกล โยงผูกไมตรีสัมพันธ์ ทรงสรรสร้าง พราวพร่างงานเสกสรร ชนทั่วลาจำนั้น วัฒนธรรมบ้านเกิดเมืองนอน ร้างนานถิ่นฐานเวียงพิง กลับมาแอบอิงสายน้ำอิงเมืองก่อน กราบหรือเปล่า ว่าวัดพิงคนครทอดกายได้ย้าย ฟ้า
ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยทั้ง 9 อันเลยนะครับ วันนี้ 9 กลวยนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วโอก็จะเอาใส่ในตะกร้านี้นะครับ เพื่อที่จะเตรียมไปวัดพรุ่งนี้นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือ การ ปักธูปลงไปนะครับ ก็เสียบธูปลงไปในแต่ละอันแล้วก็เทียนด้วยนะครับ
เมืองเขาเจ้าเย้ายวน
วนกลิ่นครวนชวนเชย ความฮักเอ่ยฮือมันแนบสวง วิญญาณ
ผิดหวังยังรอ
อบอุ้มชู ผู้บูชาฮักแต่แน่จงสุขใจ
วิญญาณรักตีผิดหวังยังรอขอพุ่มอุ้ม ผู้บูชา
เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ยาวนิดนึงนะครับ เพราะว่าอยากให้ FC ได้เห็นขั้นตอนนะครับ นี่ก็เป็นการไปวัดนะครับ ไหว้พระเก้าวัดของวันพรุ่งนี้นะครับ เตรียมเป็นพุทธบูชานะครับ ถวายเป็นพุทธบูชาสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ก็จะได้มาเจอกันนะครับ สำหรับคลิปนี้โอ๊ตก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าและไลฟ์สดหน้านะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ ฝันดีนะครับ โอ๊ต เชียงใหม่ CM Varity